ของบทที่ หนึ่ง กันแล้วนะคะ เรามาสรุปสาระสำคัญกันค่ะ ว่าเราได้เรียนรู้อะไรกันบ้าง ส่วนแรกก็คือผู้บริโภคอย่างเรามีความต้องการไม่มีที่สิ้นสุด เราจึงต้องคิดนวัตกรรมต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการเหล่านี้ และนี่คือที่มาของคำว่า customer centric innovation เพื่อตอบสนองความต้องการและพัฒนาองค์กรต่อไป เมื่อมีการพัฒนาสิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นทำให้เกิดการ disruption Digital Disruption ที่เราได้ยินกันนั้น เป็นส่วนที่เป็นตัวเร่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วยิ่งขึ้น และนี่คือเป็นที่มาที่ว่าทำไมองค์กรต่างๆ ถึงเลือกที่จะ disrupt ตัวเองก่อนที่จะถูก disrupt ค่ะ
วิทย์เราที่เสนอในเรื่องของตัวหลักเกณฑ์คนละหลักเกณฑ์กันแบบวิทย์รวม ก็มันคือหลักเกณฑ์
เรามาถึงส่วนสุดท้ายของบทที่ หนึ่ง กันแล้วนะคะ เรามาสรุปสาระสำคัญกันค่ะ ว่าเราได้เรียนรู้อะไรกันบ้าง ส่วนแรกก็คือผู้บริโภคอย่างเรามีความต้องการไม่มีที่สิ้นสุด เราจึงต้องคิดนวัตกรรมต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการเหล่านี้ และนี่คือที่มาของคำว่า customer centric innovation เพื่อตอบสนองความต้องการและพัฒนาองค์กรต่อไป เมื่อมีการพัฒนาสิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นทำให้เกิดการ disruption Digital Disruption ที่เราได้ยินกันนั้น เป็นส่วนที่เป็นตัวเร่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วยิ่งขึ้น และนี่คือเป็นที่มาที่ว่าทำไมองค์กรต่างๆ ถึงเลือกที่จะ disrupt ตัวเองก่อนที่จะถูก disrupt ค่ะ